โอเคครับสวัสดีสวีดัสสวัสดีทุกทุกคนนะเออเนาะเมื่อนี้ก็จะมาแจกไหมครับผักล่าสุดเนาะก็ต้องขอโทษเสียงที่มันอาะกวนตีนเหลือกวนหูทุกคนเสียงกระปอกกระแปลกเพราะว่าย้อนเฮาใส่กระเบื้องโอเคเนาะเมื่อนี้เฮากระเบื้องใบเงาเขาจะมาลงมัดตัวนี้ให้เแล้วเฮาจะมาแจกไหมครับผักล่าสุดเนาะเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ละก็นหนึ่งหนึ่งทุยว่าผิดแต่ก็จะโคตรหัวคร เวอร์ซันล่าสุดนาะตัวนี้เนาะเอเค <Okay. S 1> ถ้าเราผายอยากโหลดหรือว่าอยากเล่นก็เข้าไปลิงก์ด้านล่างเลยเนาะเออนั่นแหละก่อนอื่นเราจะมารีวิวจาก5นาทีนี่เนาะให้ทุกคนเบิ่งว่าตัวใหม่อย่างมาเลยเนาะโอเคทุกคนไปเจอกันในเกมเลยทคน let's go ป้งโอเคเนาะทุกคนเนาะเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เน่นะทุกคนเนาะเออนั่นแหละอ่าเห็นแม่น้ำอันที่สวยสะอ o m ลมก็สวยตาถุยโอ้เบิ่งฟ้ากันเนาะโอ้โหสวยงามเนาะ เขาอยู่พักไมล่ละสุดแล,ล้วกนเนาะโอเคคลิปหน้านะทุกคนเนาะเขาจะมาเห็ดพักอ่าอ่าการเอาตัวรอดเนาะในปา่านี่เนาะเดี๋ยวใครอยากให้เห็ดกดไลค์คลิปนี้ฮอนห้าไลค์เนาะ <S <S เอออ่เดี๋ยวค่อยจะเห็ดคลิปอ่าเอาตัวรอดในปา่านี่เองก่อนอื่นทุกคนเครื่องว่ามันมีอย่างมาใหมายเนี่ยอ,อ,อะไรโอ้วะทำยาก็จะมีบ่อเนาะกูหลาย มีครบทุกคนเนาะบ่ให้ว้าวเลยโอ้ตัวมาไม่หลายคนนี่นี่เป็อนอยังไงอะไรวะนี่โอ้โหว้าวเสียงสวยผมไม่รู้นะทุกคนขอยพูดกันโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จากลากันคลิปหน้าถ้าอยากให้เห็ุคลิปเอาตัวรอดก็กดไลค์มาหาไลค์นะทุกคนโอเคอเค,คลิปนี้ก็ขอจบเพียงน,นี้ภอยากโหลดก็มีลิงก์ด้านข้งังโอเค let's go มา